สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ อูจางคงเงยหน้าขึ้น เขาตัวสั่นขณะที่เขาจ้องไปที่เซินยี่ด้วยความประหลาดใจ เขาตัวสั่นเพราะเขาเข้าใจว่าความโกรธของอาจารย์ของเขาไม่ใช่เหตุผลที่จะต้องหวาดกลัว แต่การเพิกเฉยของอาจารย์ของเขานั้นแน่นอน ตราบใดที่อาจารย์ของเขาโกรธเขา เขาก็ยังมีโอกาส ขอบคุณนะเซินยี่ อูจางคง กัดริมฝีปากของเขา ในขณะที่เขายังคงคุกเข่า หลังของเขาตรงกว่าเมื่อก่อน คุกเข่าไปก่อนนะศิษย์พี่ เซินยี่กล่าว ข้ารู้ว่าอาจารย์เป็นอย่างไร เขาพูดคำหยาบแต่ใจของเขาอ่อน เมื่อข้าบอกเขาว่าท่านกลับมาแล้ว ข้ามองเห็นร่องรอยของความสุขบนใบหน้าของเขาได้ ในเสี้ยววินาที เขาไม่สามารถซ่อนมันได้เลย เขายังคงเป็นห่วงท่านอย่างสุดซึ้ง หลังจากการโน้มน้าวใจอีกรอบข้าแน่ใจว่าเขาจะให้อภัยท่าน อู่จางคงส่ายหัวเบาๆ ข้าไม่สมควรได้รับการให้อภัยจากอาจารย์ แต่เพื่อประโยชน์ของลูกศิษย์ของข้า ข้าขอร้องเจ้า ตกลง เซินยี่หันหลังกลับ และกลับเข้าไปในร้านด้านในอีกครั้ง พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นในไม่ช้า ทำไมอาจารย์อู่ยังไม่กลับมาอีก เสียเซี่ย เดินไปรอบๆห้องอย่างกังวล หลังจากที่อู่จางคงจากไป อู่จางคงโทรหาพวกเขาหนึ่งครั้ง เพื่อบอกพวกเขาว่ากำลังทำธุระ และให้พวกเขากลับไปที่ห้องเพื่อหลีกเลี่ยงการรบกวนสมาธิของถังอู่หลิน ทั้งสามอยู่ในห้องของอู่จางคง และนั่งสมาธิในขณะที่รอให้ถังอู่หลินตื่นขึ้น พวกเขาค่อยๆแง้มประตู เพื่อที่จะดูถังอู่หลินแต่กูเย่และซูเซียวหยานหน้าแดง เมื่อเห็นถังอู่หลินแช่ตัวอยู่ในอ่างอาบน้ำเปล่า กูเย่ได้ปิดตาของซูเซียวหยานด้วยมือของเธอในทันที ปล่อยให้ดวงตาของเธอเปิดกว้างเพื่อมองเห็นคนเดียว ครู่หนึ่งหลังจากนั้นเสียเซี่ยก็เดินไปตาม และดึงพวกเขาออกจากประตูกีดกันสายตาทั้งสอง นั่นคือถังอู่เหรน เมื่อถังอู่เหรนนั่งสมาธิและอู่จางคงหายไป หัวใจของเสียเซี่ยอยู่ในความบ้าคลั่ง แม้ว่าเขาจะตั้งใจที่จะอยู่กับถังอู่เหรน การสอบเข้าก็ยังเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดปัจจุบัน พวกเขาอายุ สิบสาม ปี และในอีกสามปีพวกเขาจะอายุสิบหก พวกเขาจะแก่เกินไปที่จะสอบเข้าโรงเรียนซือไหลเคอร์ เมื่อถึงเวลานั้น นี่เป็นโอกาสเดียวที่พวกเขาจะได้เข้าสู่โรงเรียนซือไหลเคอร์ ซึ่งเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิต กูเย่ที่สงบที่สุดในสามคนนั่งสมาธิบนเก้าอี้ เธอเคยคิดอะไรบางอย่างตั้งแต่เห็นถังโอเรนแช่ตัวอยู่ในอ่างอาบน้ำ รอกันก่อนซูเซียวหยานกล่าวอย่างสุภาพเสียเซีย เจ้าหยุดเดินเป็นวงกลมได้ไหม เราได้ทำการเลือกของเราแล้ว ถ้าเราไม่ลงเอยได้การสอบ เราจะถือว่าการมาที่นี่เป็นวันหยุดและไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ ไม่ว่าในกรณีใด เราอยู่ในช่วงพักร้อน เมื่อผู้นำตื่นแล้ว เราก็ไปเที่ยวชมที่โรงเรียนซือไดเคอร์ได้ อย่างน้อยที่สุดเราสามารถให้เขาเลี้ยงอาหารค่ำเราได้ ข้าพนันได้เลยว่าแก้มของเขาจะเจ็บ เมื่อพิจารณาว่าเขาจะตะหนีแค่ไหน เธอหัวเราะคิกคักกับความคิดนั้น เสียเสียแสดงสีหน้าแปลกๆ เพราะเขารู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง นอกจากสิ่งจำเป็นที่เปลือยเปล่าแล้วถังโอเรนยังไม่ได้จ่ายอะไรเลย เงินทั้งหมดของเขาไปเป็นเงินออมของเขา เขาไม่ค่อยออกไปกินข้าว เพราะราคาที่อิ่มท้องของเขาสูงเกินไป เมื่อท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นอย่างช้าๆ ความอดทนของเสียเสียก็หายไป เขารู้ว่ามันคงสายเกินไปแม้ว่าถังโอเรนจะตื่นขึ้น ในขณะนั้นเวลาไม่เคยรอใคร โรงแรมของพวกเขาค่อนข้างไกลจากโรงเรียนซือไดเคอร์ และการสอบจะเริ่มในหนึ่งชั่วโมงแม้ว่าพวกเขาจะไปในตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่ทัน ถ้าพลาดก็ถือว่าพลาด แม้ว่าพวกเขาจะเสียใจบ้าง แต่ทุกคนก็ตัดสินใจเรื่องนี้ โดยให้คุณค่ากับสหายของพวกเขามากกว่าโรงเรียนซือไดเคอร์ ดวงตาของกูเย่เปิดขึ้น จ้องมองไปที่เสียเสียคราวหน้า ข้าจะเลิกล้อเจ้าแล้ว อะไรนะ คำพูดอย่างกระทันหันของเธอทำให้เสียเสียสูญเสียคำพูด เจ้าหมายถึงอะไรเสียเสียมองเธอด้วยความสงสัยกูเย่กล่าวว่า ข้าคิดว่าเจ้าสามารถถือเป็นรูปผู้ชายได้ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความรำคาญ เจ้ากำลังจะบอกว่าเจ้าปฏิบัติกับข้า เหมือนข้าเป็นผู้หญิงมาก่อนหรือเปล่า กูเย่หัวเราะคิกคัก แววตาของเธอมุ่งมั่นพูดว่า จะเอาอย่างนั้นก็ได้ จากนั้นซูเซียวหยานเข้าหาเสียเสียและจับแขนที่เขาและพูดว่า งั้นเราก็เป็นพี่น้องกันจริงๆนะ ข้าคงไม่รู้ถ้าพี่ใหญ่กูเย่ไม่บอกข้า เขากอกตาอย่างโกรธเคือง ริมฝีปากถูกบีบขณะที่เขากางแขนออก เจ้าผู้หญิงทั้งหลาย เจ้ามักจะรังแกข้า ข้าพนันได้เลยว่าเจ้าไม่มีปัญญาพอที่จะไปยุ่งกับอูรินได้ เออใช่ ข้าหิวแล้ว เจ้าสองคนปกป้องเขา ข้าจะไปกินข้าวก่อน อยากให้ข้าเอาอะไรมาให้ไหม กูเย่พยักหน้า ข้าต้องการเนื้อซาลาเปาน้ำผลไม้และโยเกิร์ต ใช่ ผักด้วยก็ได้ ซูเซลหยาน นับนิ้วของเธอขณะที่เธอพูดว่า ข้าต้องการขนมปัง แยม โยเกิร์ต และไข่ดาว เอามาอย่างละสองอันใช่ ข้ากำลังเติบโตต่อไป เสียเซี่ยกล่าวว่าใช่เติบโตเป็นไข่ดาวนะสิเมื่อพูดเสร็จเสียเซี่ยรู้ดีพอที่จะวิ่งหนีหลังจากแสดงความคิดเห็นที่น่ารังเกียจของเขาหลบหนีก่อนที่ซูเซียวหยานจะมีโอกาสปะทุ ไม่นานหลังจากที่เขาจากไปก็มีเสียงเคาะประตู เขากลับมาเร็วจังซูเซียวหยานพึมพำขณะที่เธอเดินไปที่ประตูแต่ทว่าเมื่อเธอเปิดประตูคนข้างนอกคือผู้หญิงผมขาวเมื่อวานนี้แทนที่จะเป็นเพื่อนร่วมทีมของเธอ ท่านนั่นเองท่านนะอาจารย์อู่อยู่ที่ไหนซูเซียวหยานถามเซินยี่เข้ามาในห้องอาจารย์ของเจ้าสบายดีตอนนี้เขากำลังดูแลเรื่องบางอย่างให้เจ้าทั้งหมดที่สถาบันการศึกษาอยู่ผู้นำของเจ้าตื่นแล้วหรือยัง ซูเซียวหยานส่ายหัวของเธอยัง ถอนหายใจออกจากริมฝีปากของเซินยี่สิ่งที่เราทำได้คือรอเมื่อเขาได้สติข้าจะพาเจ้าไป ซูเซียวหยานสับสนถามว่าท่านกำลังจะพาพวกเราไปหรือไม่แต่มันสายเกินไปไม่ใช่หรือเซินยี่มีรอยยิ้มจางๆขณะที่เธอลูบผมของซูเซียวหยานแบบเดียวกับที่อู่จางคงทำกับเธอเมื่อวันก่อน อย่ากังวลกับมันอาจารย์ของเจ้าจัดการเรียบร้อยแล้วการทดสอบของเจ้าอาจยากขึ้นเล็กน้อยแต่เจ้ายังมีโอกาสเป็นครั้งสุดท้ายเราจะออกเดินทางเมื่อผู้นำของเจ้าตื่น จริงๆงั้นเหรออาจารย์อู่ดีที่สุดซูเซียวหยานเด้งขึ้นด้วยความปิติยินดี แม้ว่าพวกเขาจะเสียสละการทดสอบของถังอูเหรนแต่การมีทั้งคู่ก็ยังดีที่สุด การพลาดโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตนี้คงเป็นโศกนาฏกรรม กูเย่จ้องไปที่เซินยี่ด้วยความประหลาดใจ เธอไม่คาดคิดว่าจะมีโอกาสครั้งที่สองและมันก็เหมือนกับว่าภูเขาหนักถูกยกขึ้นจากเธอ ในห้องน้ำถังอูรินยังคงแช่ตัวอยู่ในอ่างอาบน้ำน้ำสูญเสียความร้อนไปบ้างแต่ก็ยังอุ่นอยู่หมอกสีทองรวมตัวกันในอากาศปกคลุมร่างกายของเขาด้วยหมอกควันที่เปล่งประกาย ข้าทำสำเร็จหรือเปล่า ภายในโลกแห่งจิตวิญญาณของเขาถังอูรินพบว่าตัวเองอยู่ในห้องโถงลึกลับอีกครั้ง เมื่อเทียบกับผนึกอันแรกอันที่สองแตกง่ายกว่ามากหลังจากความรู้สึกเริ่มแรกของการถูกต้มทั้งเป็นเขาก็คุ้นเคยกับความเจ็บปวดรู้สึกว่าเลือดอาละวาดไปทั่วร่างกายของเขาเมื่อร่างกายเปลี่ยนไปตั้งแต่นั้นมากระบวนการนี้ก็ไม่เจ็บปวด ต่อมาความรู้สึกลึกลับก็เติมเต็มเขาเช่นเดียวกับครั้งแรกประสาทสัมผัสของเขามัวหมองจนถึงจุดที่การเข้าใจสถานการณ์นั้นไร้ผล สิ่งเดียวที่เขาสามารถเข้าใจได้คือการทำลายบางสิ่งบางอย่างภายในร่างกายของเขากรามแห่งอันตรายที่เข้ามาใกล้เขา ในระหว่างที่ผนึกดวงแรกแตกออก เขาต้องทนรับความเจ็บปวดที่บรรยายไม่ได้ ราวกับว่าร่างกายของเขาทั้งหมดใกล้จะระเบิด มากเสียจนความตายได้รับการปลดปล่อยอย่างหวานชื่น แต่ทว่าครั้งนี้สิ่งต่างๆแตกต่างกัน ขณะที่เขารู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เต็มร่างกาย เขาไม่รู้สึกเหมือนระเบิดที่ตะเข็บ ความเจ็บปวดใดๆล้วนเป็นภาพหลอนในตัวเอง ถูกต้อง เจ้าทำสำเร็จ ผู้อาวุโสถังกล่าวด้วยความพอใจ ผู้อาวุโสถังปรากฏตัวขึ้นใกล้เขาด้วยแสงวาบ ร่างกายของเขาชัดเจนขึ้น และเหมือนมนุษย์มากกว่าเมื่อก่อน ผู้อาวุโสถังยิ้ม เจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง ถังอุรินกล่าวว่าดี ไม่เจ็บเท่าครั้งแรก ผู้อาวุโสถังกล่าวว่า นั่นเป็นเพราะเจ้าเตรียมพร้อมมากขึ้นในครั้งนี้ ทั้งพลังร่างกายและจิตวิญญาณของเจ้า มีความก้าวหน้าอย่างมากในช่วงสามปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อพลังวิญญาณของเจ้าถูกบีบอัดด้วยวิธีการฝึกฝนใหม่ของเจ้า มันขัดเกลาเส้นลมปราณของเจ้า และเพิ่มภาระที่พวกมันสามารถแบกรับได้ คราวนี้เจ้ายังพบสิ่งของวิญญาณคุณภาพสูงอีกด้วย ปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้ทำให้กระบวนการผ่อนคลายลง ถังอูหลินชื่นชมยินดีพูดขึ้นว่า เยี่ยมมาก ข้าไม่ได้เสียเวลาของข้าแล้ว ผู้อาวุโสถังคราวนี้ ร่างกายของข้าเปลี่ยนไปอย่างไร ข้าจำได้ว่าตอนนั้นท่านบอกว่าจะมีความประหลาดใจดีๆให้ข้า ถูกต้องมีความประหลาดใจ ผู้อาวุโสถังกล่าว แต่เจ้าต้องไปสัมผัสด้วยตัวเอง ข้าขอแนะนำว่าตอนนี้เจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับมัน แต่ให้มุ่งความสนใจไปที่การทำลายผนึกที่สามในอนาคตอันใกล้นี้แทน ถังอูหลินหัวเราะ มันคือเส้นตายเมื่อข้าอายุยี่สิบใช่ไหม ข้ายังมีเวลาอีกหกปีถึงตอนนั้น มีเวลาเตรียมตัวอีกมาก ผู้อาวุโสถังดูเหมือนจะขมวดคิ้ว ใครบอกว่าเส้นตายถึงอายุยี่สิบปีสำหรับผนึกที่สาม ถังอูหลินจ้องมองกลับอย่างหน้าตาย ไม่ใช่งั้นเหรอ เส้นตายควรห่างกันห้าปี และข้าก็ทำลายผนึกที่สองก่อนปีหนึ่ง ห้าบวกสิบก็ยี่สิบปี ผู้อาวุโสถังส่ายหัวไม่ นั่นไม่ใช่วิธีการคำนวณ ผนึกครั้งต่อไปของเจ้าต้องถูกเปิดเมื่อเจ้าอายุสิบหก กล่าวอีกนัยหนึ่ง เจ้ามีเวลาเหลืออีกสามปี อายุสิบห้าปี เป็นครั้งสุดท้ายแน่นอนสำหรับผนึกที่สอง และยิ่งเจ้าเปิดผนึกเร็วเท่าไหร่ การเปิดผนึกครั้งต่อไปก็จะยิ่งเร็วขึ้นเท่านั้น การนับถอยหลังสำหรับการเปิดผนึกครั้งต่อไป จะเริ่มทันทีหลังจากที่เจ้าเปิดผนึกก่อนหน้านั้น เจ้ามีเวลาสามปีในการเตรียมตัว ถังหลินยืนตะลึง ท่านกำลังบอกข้าว่า เวลาระหว่างผนึกจะเปิดต่อไปหรือไม่ ผู้อาวุโสถังกล่าวว่าถูกต้องมันสั้นลงทุกครั้งต่อจากนี้ไปเจ้าจะกดดันมาก การเปิดเผยที่น่าตกใจนี้ เช็ดรอยยิ้มออกจากใบหน้าของถังหลิน หากเวลาแต่ละผนึกสั้นลงและมีสิบแปดดวง แล้วข้าจะมีเวลาเพียงเท่าใดสำหรับผนึกครั้งหลัง และถ้าข้าไม่เปิดผนึกข้าอาจจะตาย เวลาขั้นต่ำที่ข้าจะต้องเปิดผนึกในอนาคตคือเท่าไหร่ ผู้อาวุโสถังกล่าวว่า เวลาเตรียมการของเจ้าจะลดลงสามเดือนในแต่ละครั้ง หลังจากผนึกที่เก้า เจ้าจะมีเวลาเตรียมตัวเพียงหนึ่งปีเท่านั้น ถังหลินถอนหายใจยาวหนึ่งปีต่อผนึก หลังจากผนึกที่เก้า ได้ ข้าสามารถจัดการสิ่งนั้นได้ไหม เขาอาจจะเปิดผนึกสองอันไปแล้ว แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าพวกมันอันตรายแค่ไหน ข้าจะบอกเจ้าว่าเจ้าต้องการอะไรสำหรับการผนึกครั้งต่อไปของเจ้า แต่ก่อนหน้านั้น ข้าขอเตือนเจ้าว่ายิ่งพลังร่างกายและจิตวิญญาณของเจ้าก้าวหน้ามากขึ้นในสามปีข้างหน้า การเปิดผนึกจะง่ายขึ้น เจ้าจะเผชิญกับความทุกข์ยากหากเจ้าไม่พร้อม และเจ้าอาจจะถังหลินพยักหน้าเงียบๆ เขาเข้าใจสิ่งที่ผู้อาวุโสถังบอกเป็นใน สิ่งของวิญญาณหลายชิ้นผุดขึ้นในใจของเขา เขาตรวจสอบคำนำหน้าก่อน ได้รู้สึกโล่งใจเมื่อพบว่าสิ่งของเหล่านั้นเป็นสิ่งของวิญญาณพันปี ถ้ามันเป็นสิ่งของหนึ่งหมื่นปีเขาคงจะยอมแพ้ทันทีที่นั่น ผู้อาวุโสถังพูดขึ้นว่าเจ้าไปได้แล้ว ฝึกฝนหนักต่อไป ภาพต่อหน้าถังหลินหายไป ในตอนเย็นดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจที่พบว่าน้ำในอ่างน้ำเย็นลงอย่างเห็นได้ชัดถึงกระนั้น มันก็สดชื่นสำหรับเขา ถังหลินมองไปเพื่อตรวจสอบร่างกายของเขา แต่ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงใดๆ ข้ากำลังหิว ผ่านไปกี่วันแล้ว เขาปีนออกจากอ่างอาบน้ำ เช็ดตัวให้แห้งและแต่งตัวอย่างรวดเร็ว เพื่อขจัดความหิวด้วยอาหาร แต่เมื่อเขาเปิดประตูห้อง เขาเกือบจะกระโดดด้วยความตกใจ แทนที่จะเป็นอู่จางคง มีสี่คนนั่งอยู่ในห้อง หนึ่งในนั้นเป็นผู้หญิงผมขาวที่ไม่คุ้นเคย เขาไม่เคยเห็นเธอ ระหว่างการเดินทางไปเมืองทะเลท้องฟ้าเมื่อหลายปีก่อน ในที่สุดเจ้าก็ตื่นเสียเสีย กระโจนเข้าหาเขา ข้าตื่นทันไหม เมื่อเห็นพวกเขา ความหวังของเขาก็เพิ่มขึ้น ยังมีเวลาก่อนสอบมิฉะนั้น เพื่อนร่วมทีมของเขาจะไม่อยู่ที่นี่ เสียเสียบ่นว่า เจ้าหมายถึงอะไร ทันเวลา พวกเราช้าไปแล้ว อะไรนะ ถังอูหลินตกใจมาก จนลืมความหิวไปได้เลย ไปกันเถอะ เซินเย่ยืนขึ้น มองถังอูหลินอย่างมีความหมายก่อนจะออกเดินทาง ซูเซียวหยางและกูเย่ก็ลุกขึ้นเช่นกัน เธอยิ้มแย้มมาที่เขาในขณะที่คนหลังมีท่าทางที่ไม่แยแส มีเพียงดวงตาของเธอเท่านั้นที่แสดงออกมากขึ้น ความกังวลยังคงอยู่ในส่วนลึกของพวกเขา ถังหลินพยักหน้าให้พวกเขาแล้วหันไปหาเสียเซี่ย นั่นใคร เสียเซี่ยตอบว่าเธอเป็นเพื่อนของอาจารย์อูจากโรงเรียนซือไดเคอร์เราช้าไปสามชั่วโมงแล้วอาจารย์อูกำลังช่วยเราที่สถาบันการศึกษาตอนนี้ดังนั้นเราต้องรีบไปไม่เช่นนั้นเราอาจพลาดโอกาสของเรา ข้าเสียใจ ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของข้า ถังหลินทรุดตัวลงด้วยความละอายและก้มศีรษะความขี้เหนียวของเขาได้ก่อให้เกิดผลกระทบไปตามๆกันตั้งแต่การชะลอการวิวัฒนาการของสายเลือดไปจนถึงการรั้งเพื่อนร่วมทีมไว้และอาจจะพลาดโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตและทั้งหมดนี้เพียงเพื่อประโยชน์ในการประหยัดเงิน เสียเซี่ยหัวเราะมาพูดถึงตอนนี้เพื่ออะไรเมื่อเจ้าปกป้องเราในระดับแนวหน้าตลอดเวลาเราเคยกล่าวคำขอบคุณหรือไม่ร่างกายของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง การทำสมาธิลึกของเจ้าเป็นอย่างไร ไม่สามารถบอกเสียเซี่ยเกี่ยวกับผนึกของเขาถังหลินทำได้เพียงยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ข้ารู้สึกดีมากเขารู้ว่านอกจากความหิวแล้วเขายังอยู่ในสภาพดีอีกด้วยความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นทั่วร่างกายพลังวิญญาณของเขาเติบโตขึ้นเขาคาดว่าตอนนี้จะอยู่ที่ระดับ ยี่สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบแปด เช่นเดียวกับครั้งแรกพลังวิญญาณของเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก แม้ว่าความหิวจะยังทำให้จิตใจของเขาขุ่นมัวแต่เขารู้สึกว่าร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นหนึ่งในสามและเมื่อพิจารณาถึงพลังกายอันมหาศาลของเขาแล้วก็เป็นการพัฒนาอย่างมากแต่ทว่าสิ่งที่เขาตั้งตารออย่างแท้จริงคือการที่พลังสายเลือดของเขาพัฒนาขึ้น รวมไปถึงความประหลาดใจที่ผู้อาวุโสถังพูดถึง แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาทดสอบอันที่จริงเขาไม่มีเวลากินด้วยซ้ำ เจ้ามีอะไรกินหรือเปล่าถังหลินถามเสียเซี่ย เสียเซี่ยส่ายหัวแต่ในขณะนั้นกูเย่ยื่นกระเป๋าให้ถังอูเหรนเขารับกระเป๋าโดยรู้ทันทีว่ามันคืออะไร โดยน้ำหนักและความรู้สึกของมันมันเป็นซาลาเปาและเนื้อนึ่งพวกมันไม่ได้น่าทึ่งแต่พวกมันก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลย เขาไม่ได้ขอบคุณกูเย่แม้ว่าพวกเขาจะเหินห่างจากกันในช่วงสามปีที่ผ่านมาแต่การประสบกับสถานการณ์ชีวิตหรือความตายร่วมกันเป็นสายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันแตกสลาย ขอบคุณไม่จำเป็นสำหรับเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ มันเป็นซาลาเปานึ่งสามชิ้นและเนื้อส่วนหนึ่งมันไม่ได้มีกลิ่นที่น่ารับประทานเป็นพิเศษแต่เวลาที่สิ้นหวังเรียกร้องให้มีมาตรการที่สิ้นหวัง ถังหลินกินอาหารด้วยความเร็วที่น่าตกใจ จนไม่มีใครในทั้งทวีปกล้าพูดว่าพวกเขาเป็นอันดับหนึ่งในการกินเร็วต่อหน้าเขาเมื่อพวกเขาไปถึงชั้นหนึ่งไม่มีเศษเหลือแม้แต่ชิ้นเดียว เซินยี่ขับรถมาที่นี่รถวิญญาณสีเขียวเข้มที่โฉบเฉี่ยวของเธอจอดอยู่ด้านหน้าขึ้นมาเซินยี่พูดขณะที่เธอเข้าไปในที่นั่งคนขับเสียเซี่ยนั่งอยู่ด้านหลังแต่ถูกกูเย่ดึงออกมาทันที ซูเซลหยานนั่งถัดจากหน้าต่างที่เบาะหลัง ปิดเสียงหัวเราะของเธอด้วยมือ ถังหลินนั่งข้างหน้าต่างฝั่งตรงข้ามกูเย่ ประกบระหว่างพวกเขาเสียเสียสาปแช่งอย่างเงียบๆ กูเย่ เจ้าควบคุมเกินไป ครอบครองอูหลินทั้งหมดเพื่อตัวเอง กูเย่ยังคงไร้ความรู้สึกแม้การกระทำของเธอ แต่ถังอูหลินก็คุ้นเคยกับมันมานานแล้ว เขาสามารถเห็นได้ว่าเธอใส่ใจมากเพียงใด จากการที่อาหารที่เธอให้ แม้จะน้อยนิดก็เพียงพอแล้ว ที่จะบรรเทาความหิวของเขาได้ชั่วคราว กูเย่สะกิดเขา เขาหันไปเห็นว่าเธอกำลังเสนอกล่องน้ำผลไม้ให้เขา หัวใจของถังอูหลินอุ่นขึ้น เมื่อทำท่าทาง เขายิ้มให้เธอก่อนจะดื่มน้ำผลไม้อย่างรวดเร็ว ความสุขเปล่งประกายในดวงตาของกูเย่ ก่อนที่เธอจะหลับตาลงเพื่อพักผ่อน ทั้งสองนั่งเคียงบ่าเคียงไหล บรรยากาศสบายๆและเงียบสงบระหว่างพวกเขา ขณะที่แขนเย็นของกูเย่กดลงที่แขนอันอบอุ่นของถังอูเหรน เซินยี่ขับรถเร็วแต่ราบรื่น ปฏิกิริยาของเธอแม่นยำ เธอจัดการรถของเธอด้วยทักษะ ขาดการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นใดๆ เพื่อให้สามารถแสดงความเร็วได้เต็มที่ ทิวทัศน์ที่พลิ้วไหวไปนอกหน้าต่าง เป็นครั้งแรกที่ห้องศูนย์ได้เห็นส่วนที่เหลือของเมืองซือไหลเคอร์ เมืองนี้มีชีวิตชีวาและใหญ่โตเกินไป เมื่อถังอูหลินออกจากเมืองรุ่งโรจน์มาครั้งแรก เขาคิดว่าเมืองทะเลตะวันออกนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าจะมองเห็นได้ นั่นคือโลกทั้งใบ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ